ครับผมสวัสดีครับผมสุดใจส่งทั่วไทยครับรายงานตัวอีกแล้วครับรายงานตัวเป็นประจำให้กับพี่น้องเกษตรกรทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ เรามาติดตามถั่วฝักยาวที่ฉีดโสมแดงครับทุกท่านสังเกตครับนี่ดู โอ้โห ดูดอกมันออกครับนี่ พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกถั่วฝักยาวดูครับดูความดกดูนี่ครับ แล้วตอนนี้ถั่วฝักยาวโลสี่สิบห้าบาท ใกล้จะเก็บแล้วครับอันนี้ก็สวนของเสี่ยสมพงษ์นะครับ ครับอยู่แถวหนองบอนแดงนะครับนี่ครับใจโสมแดงครับเสี่ยสมพงษ์คือแควนพันธุ์แท้ครับเก็บแตงโม เสร็จก็ใกล้จะเก็บถั่วฝักยาว นี่แหละครับสโลแกนใครรู้จักโสมแดง ไม่รู้จนนะครับ ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีครับโสมแดงรู้จักไม่รู้จนก็จะจนได้ยังไงล่ะครับก็ดูดอกถั่วเลยครับขนาดนี้ครับดูโอ้โหดูมันออกเป็นก้อน <laughs> นี่ครับไม่ใช่ออกดู โอ้โหมันออกทุกช่องนะครับอันนี้เฮียสมพงษ์ฉีดโสมแดง แล้วก็จะเน้นตัวอะมิโนหนักหน่อยครับนี่ครับดูมันแตกยอดออกดอกดีครับ นะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับที่สนใจอยากได้โสมแดงไปฉีดแล้วได้ถั่วฝักยาวแตกแขนงดีอย่างนี้ดกแบบนี้นะครับ ฝักสวยฝักยาวครับฝักจะไม่งอฝักจะไม่ข้อจะไม่เป็นหางหนูนะครับสนใจโทรศูนย์ เก้า ห้า เก้า หก หนึ่ง สอง หก หก เจ็ดครับ สินค้าพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางสุดใจส่งทั่วไทยครับสวัสดีครับ